สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมพ์รวีโมลาสุข ชื่อเล่นชื่อน้องใบบัว อายุเจ็ดขวบ เรียนอยู่ชั้นป สองทับสิบสอง ค่ะ วันนี้หนูจะพาทุกคนมาดูสิ่งแวดล้อมนอกบ้านในบ้านของหนูค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถ แล้วก็มีที่เล่นน้ำ มีที่เล่นของเล่น แล้วก็มีที่เล่นทราย ส่วนตรงนี้เป็นที่ห้องเก็บของเวลาเราเอาของออกไปเล่นข้างนอกบ้าน ส่วนข้างในบ้านก็จะมีประตูแจกันทีวี แล้วก็มีบ้านของเล่น ส่วนตรงนี้เป็นโซฟา แล้วก็มีแอร์ ตรงนี้ก็จะเป็นหนูแฮมสเตอร์ค่ะ อยู่ในกรงแล้วก็มีอยู่สี่ตัว ส่วนข้างบนตรงนี้เป็นที่นอนของหนูกับน้อง ส่วนห้องใหญ่จะเป็นที่นอนของป๊าป๊ากับมาม่าค่ะ นี่คือแอร์ห้องนี้แล้วก็แอร์นี่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ